อืมบุ้งน้อง ป๊าด เด็ดเด็ดเด็ดมาทั้งยวงพี่น้อง โอ้ย นี่ใส่กับน้ำจิ้มโอ้ยเข้มข้นบ่พี่น้องเบิ่ง เผ็ดเผ็ดเลยเลยเนี่ย อืมอืม อืม มาเป็นยวงมาเป็นยวง อืม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อบอกกับผมครับจ่าเอ๋กินแซ่บนะครับพี่น้องรายงานตัวกับพี่น้องเช่นเก่าเช่นเดิมครับมื้อนี้ มื้อนี้ได้หอยโข่งนานะครับพี่น้อง ต้มหอยโข่งนานะครับต้มสมุนไพรนะครับพี่น้อง หัวใหญ่ๆอ้วนๆครับพี่น้องสดๆเลยเบิ่งครับเหลืองอุ้ยพี่น้องหัว นะครับ มื้อนี้มาพร้อมเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับพี่น้อง แบบเข้มข้นเลยนะครับเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับพี่น้อง จีดจัด แล้วก็ผักกาดผักแกมนะครับพี่น้องมีได้ได้ส่วนของมื้อนี้ได้บักแข้งขมมานำนะครับบักแข้งขม แตงกวานะครับพี่น้องกรอบๆเลยสลัดครับพี่น้องแล้วก็ เติมเผ็ดจักหน้อยนะครับพี่น้องใส่กับ พริกแดงนะครับพริกสุก มาพี่น้องแซ่บๆกับจ่าเอ๋มื้อนี้ หอยโข่งนาพี่น้องเดืออุ้ยเบิ่งพี่น้อง มาหน่วยแรกแหกมันครับผม เหลืองอุ้ยดีขนาดพี่น้องโอ้ย หัวใหญ่ดีพี่น้องเบิ่งหัวมัน หัวเหลืองๆเลย เบิ่งพี่น้องเอาซ่อนน้ำจิ้ม พี่น้องเบิ่ง โอ้ยสาใจแน่นอนมื้อนี้จีดจีดพี่น้องนะแซ่บๆกับจ่าเอ๋ครับ น้ำลายแตก แตงกวาพี่น้อง อืม อืม เอาซ่อนพี่น้องหัวใหญ่แห้ง อืม หอยโข่งนาพี่น้อง กรุบกรุบอีพี่น้องพี่น้อง อืมบุ้งน้อง เด็ดเด็ดเด็ดมาทั้งยวงพี่น้อง โอ้ย นี่ใส่กับน้ำจิ้มโอ้ยเข้มข้นบ่พี่น้องเบิ่ง เผ็ดเผ็ดเลยเลยเนี่ย อืม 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 มันยังไงพี่น้อง อืมอืม อืม มาเป็นยวงมาเป็นยวง เนื้อเพิ่นหวานดีพี่น้อง ทำแห้ง อันนี้ต้มใส่สมุนไพรนะครับพี่น้องใส่ ใบมะกรูดใส่ข่าตะไคร้แล้วก็ ใบมะขามอ่อนพี่น้อง ใบมะขามอ่อนมันจะมีรสสมติดมากพี่น้องเพิ่ม เพิ่มรสชาตินะครับพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดให้กินข้าวหอยนี่มันลดลงนะครับพี่น้อง กรุบกรุบเลย อืม ไม่ข้าวพี่น้อง ส่วนโอ้นี่มาทั้งยวงน้อง เต็มหัวเต็มหัว อืม อืม ใส่กับแข้งมึงเอา อืม ขอปีขนาดแข้งขนาด โอ้ย เป็นยวงพี่น้อง มาเต็มหัวเต็มหัว หนึ่งครับ อืม อืม ปึ๊ด อืม โอ้หน่วยนี่พี่น้องแบบใหญ่เลย ว่ามันหอยปังพุ่น แต่สีสันเพิ่นน่ากินนะครับหอยโข่ง หอยโข่งนาหรือหอยขี้กระต่ายบ้านนี้เอิ้นหอยขี้กระต่ายครับพี่น้อง หัวเพิ่น สีแบบต้มสุกแล้วเหลืองเอ้ยครับพี่น้อง เป็นตากิน รสชาติก็ดีครับ อืมอืม อืม อืม เต็มแห้งหัวนี่ดูออกมาเลย อืม มาเต็มหัวเต็มหัว อืม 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 สุดยอดครับพี่น้อง อืมพี่น้อง สวยงาม น้ำจิ้มสาใจพี่น้องเผ็ดสาใจเลย อืม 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 อืมหัวไทยพี่น้องสวยงาม สุดยอดพี่น้อง เข้าท่า อืม สุดยอดครับพี่น้อง หอยขี้กระต่ายครับพี่น้องหอยโข่งนานะครับ ต้ม สมุนไพรอู้เหลืองอุยมุยพี่น้องใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแกมผักกรอบ เด็ดพี่น้องนะครับเป็นหอยค่อนข้างหากินยากด้วยนะครับพี่น้อง แซ่บพี่น้องสุดยอดเลยเอา กับเวลาสำหรับคลิปนี้ใจเอกะขออนุญาตเอาไว้สำนี้นะครับพี่น้องเนาะก่อนจากกันกับจังไดกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจส่องหน่อยเนี่ยส่วนคลิปหน้านะครับใจเอจะมีหยังมาฝากพี่ฝากน้องมีหยังมาสู่พี่น้องกินติดตามคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้สำนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ